สวัสดีครับคุณตาเตียงคร
วัดัที่ทิศ
บ ครับแล้วก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกๆท่านครับ ผมเขยอีสานใต้ครับวันนี้ก็มาติดตามแนวทางความฝันของคุณตาเตียงครับเพื่อเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลครับในงวดของวันที่สองมกราคมหกสิบแปดครับท่านผู้ชมครับ วันนี้อากาศบ้านผมก็ค่อนข้างที่จะหนาวมากครับเมื่อเช้านี้สิบสี่องศาครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมรับชมอยู่ทางจังหวัดไหนครับแล้วก็อากาศเป็นยังไงหนาวไหมกี่องศาครับก็คอมเมนต์เข้ามาอาบอกมาเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับดินฟ้าอากาศให้ท่านผู้ชมท่านอื่นได้ รับชมด้วยก็ได้เนาะครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ครับคุณตาเตียงก็บอกว่าคุณตาฝันแล้วครับ เดี๋ยวเรามารับชมรับฟังความฝันของคุณตาเตียงด้วยกันเนาะครับ คุณตา หนาวไหมครับวันนี้
โอ้ยหนาวจัดเลยสองสามวันแล้ว
ครับเมื่อเช้าเนี่ยผมดูที่เขา อุณหภูมิเนาะที่ที่วัดอุณหภูมินะครับสิบสี่องศาแถวบ้านเรา
ครับ โอ้
ครับ
ที่บ้านเราเนี่ย
ใช่แต่แถวภาคเหนือผมว่าต้องหนาวกว่านี้แน่ๆคุณตา
มันแถวนั้นมัน
ใช่
มากกว่าเราแล้ว
ใช่อากาศทาง ภาคเหนือเนาะเขาก็จะเย็นมากกว่าบ้านเราแน่นอนครับสำหรับคนที่เขาชอบอากาศหนาวก็
ใช่
เขาก็จะไปเที่ยวกันเนาะว่าช่วงนี้ก็มีหมอกมีอะไรลงเยอะ
ครับ เที่ยวก็เที่ยวไปสนุกแล้วกากาดูหนาว
ครับก็ ใช่ไหมตา
อ่า
ถ้าหนาวนี่ก็เที่ยวไม่สนุกใช่ไหม
ใช่
อืมมันก็แล้วแต่คนชอบไม่ชอบเนาะ
อันนั้นก็เรื่องของเขาเนาะ
ครับแต่สำหรับตาแล้วไม่ค่อยชอบหนาว
อืม
อ๋อครับครับแล้ววันนี้ตาเตียงกินข้าวยังครับ
กินแล้วเมื่อเช้าเนี่ย
อืมแต่ข้าวเที่ยงยังไม่ได้กิน
ยัง
ครับครับ
บางทีก็บ่ายโมงมันไม่แน่หรอกข้าวเที่ยงบางทีก็ไม่กินอย่างนี้
อ่ะ อ๋อครับก็คือบางทีก็รอกินทีเดียวก็คือตอนเย็น
ตอนเย็น
อ๋อ
สองเวลา
สองเวลาเท่านั้นเนาะ
เช้าเย็น
ครับโอเคครับ โอเคครับเดี๋ยวให้ตาเตียงเล่าความฝันให้ท่านผู้ชมฟังหน่อยครับว่าฝันว่ายังไงบ้างเนาะครับ
ครับ
ในรอบนี้ครับ ครับโอเคครับเดี๋ยวให้ตาเตียงเล่าความฝันเลยครับฝันว่ายังไงบ้างครับคุณตาครับ
ก็ตาก็เดิน ไปไหนก็ไม่รู้ไป ไปนานพอสมควร เดินไประยะยาวแล้วเราโลสองโลมั้ง ผมเหนื่อยก็นั่งเล่น พอนี่ปุ๊บนั่งเล่นก็ คนอื่นเขามาทักทายว่าไปโน่นไปนี่พูดนี่พูดนั่นก็ ตาก็อดไม่ได้ก็เลยถีบเขาลงปุ๊บก็เลยแทงเขาสองรู
ครับ
แทงแล้วปุ๊บ ว่าตายแล้วมีคนแก่คนหนึ่งใส่กางเกงขาสั้นเขาว่า ตายยัง ยังมั่งแต่เขาก็เลยเดี๋ยวผมช่วยเขาก็มาแทงอีกสองรู
ครับ
แทงปุ๊บเขาว่าไม่ต้องเอามีดดอกเอาขาไว้นี้แหละไปพวกเรา ก็แค่นี้ก็ตื่นนะว่าจะไปล้างมือก็ล้างไม่ทัน
อืม
ก็ตื่น ก็แค่นี้สั้นๆให้จุดนี้
ครับ คือคุณตาเตียงเนี่ยฝันก็มีประมาณนี้
ก็ ฝันเมื่อคืนวานเมื่อคืนก็ยกมือพนมไว้เลยจะออกไงยังไงก็ให้มาอีกไม่มาเลย หลับไปเฉยเมื่อคืนนะ
ครับ อืม ก็เลยจำความฝันไอ้ที่มาเล่านี้ฝันได้จำได้แม่นยำ
ครับ ได้
ไอ้ฝันที่เล่านี้ก็คือคุณตาฝันผ่านมาได้หนึ่งวันแล้วใช่ไหมครับ
ครับนี่เหรอ
อ๋อ
ฝันมาก็คืนก่อนนะเมื่อคืนไม่ได้ฝัน
ครับก็คือผ่านมาได้
จุดทูปจุดเทียน พนมมือไว้ว่าเลยจะออกไงให้ออกมาบอกด้วยกันบอกให้ชัดเจนบอกไม่ต้องให้ปัญหา
ครับ
ลูกหลานโง่เง่าเออไม่ตีปัญหาไม่ค่อยออกก็ไม่เห็นฝันอะไร
ครับ
เฉยๆ
อ๋อครับครับฝันในรอบนี้ก็ ถ้าใจความหลักๆก็คือฝันว่าตัวเองฆ่าคนตาย
ใช่ก็ตายจริงๆ ก็แทงสองมีด
ครับ
สองรูมีคนมาช่วยตายอีกหนึ่งคนว่าทำให้ตายไปเลยทำให้ตายไปเลยเขาก็แทงอีกสองลูก
ครับ
สองรู
อ๋อคือคุณตาเตียงได้แทงเขาเนี่ยสองสองสองรู
ใช่
ครับแล้วก็มีอ่าเพื่อนของคุณตาเตียงมาแทงเขาอีกสองรู
เออเขาว่า
มาแทงย้ำ
เออเขาว่าเอาไว้
เพื่อที่จะให้เขาเสียชีวิต
ไอ้คนที่เสียชีวิตเหรอ
ครับ
ก็ บักปันเนี่ย แต่คนที่โดนแทงอ่ะ
ครับ อ๋อก็คือเป็นคนที่ตาเตียงรู้จักด้วย
ใช่
ครับ ตอนนี้เขาก็ในเรื่องจริงเนี่ยเขา มีชีวิตอยู่ยังไม่เสียชีวิต
มีอยู่
อ๋อครับครับ อ่าคุณตาเตียงก็ฝันประมาณนี้เนาะแล้วแทงเขานี่คุณตาบอกว่าไปล้างมือล้าง
ครับ ไปล้างมือ
ล้างทำไมครับ
เอาก็เลือดติด
ก็คือเลือดติดเต็มมือคุณตา
เต็มรูเต็มมือเต็มพุงใส่ตัวหมดเลย ว่าไปล้างก็ไม่ได้ล้าง
อ๋อ
จะไปล้างกลัวคนเห็นว่าติดเลือดติดอะไร
ครับ
ก็ลบลบตื้นลบลบอยู่แถวนั้นนะแถวนองนะ
ครับ จนตื่น
ครับ
ก็คือแทงอ่า แทงเพื่อนบ้านเสียชีวิตเลือดนี่พุ่งติดเต็มตัวไปหมด
พุง
ครับจะไปล้างก็ไม่กล้า
ไม่กล้ากลัวคนเห็น
ครับ ก็ก็คือหลบอยู่อย่างนั้นจนตื่นเลย
ครับ
ไอในความฝันนี่ตกใจไหมคุณตา
ตกใจไปสั่นตึกตึกตึกเลย
ครับแล้วไอ ในความฝันเนี่ยทำไมถึงไปแทงเขาครับคุณตา
เขาไปกวนยังไงไม่รู้คนเหนื่อยๆเนาะเดิน ไปดงไปป่าตรงนี้แหละพอเขาก็มาทางอื่นมาเขามาเว่าพูดโน้นพูดนี่ก็เอาตีนถีบก่อนเขาก็ลมหงายท้องปุ๊บก็แทงเลยเด้
ครับ
แต่มีที่แหลมที่ธรรมดา
อืม
คนเฒ่าคนแก่เคยถือเข้าป่านะ
ครับ แล้วไอ้คนที่คุณตาแทงเขาเสียชีวิตนี่เขาอายุเท่าไหร่ครับ
ก็ประมาณน้องตาปีหนึ่งหกสิบหกหรือแถวนี้แหละ
ครับครับ อ๋อ
ตาไม่หกสิบเจ็ด
ครับ คือเขาอายุประมาณหกสิบหก
ใช่
เขาเป็นรุ่นน้องตาเตียงปีหนึ่งเนาะแต่คุณตาเตียงบอกผมทีแรกบอกว่าเขาอายุไม่เต็มหกสิบหกยังไม่เต็ม
ครับ ครับ
ก็จะประมาณหกสิบห้าย่างหกสิบหกเนาะ
สองอย่างนี่แหละ
ครับอืมแต่สำหรับคุณตาเตียงก็คืออายุหกสิบเจ็ด
ครับ
หกสิบเจ็ดแล้วเนาะคุณตาครับ
ครับ
คุณตาเตียงก็เกิดพศสองพัน
ห้าร้อย
สองพันห้าร้อยครับไอคนที่โดนแทงตายก็เกิดพศสองพันห้าร้อยหนึ่งเนาะ
ครับ
ที่อ่าเขาเป็นรุ่นน้องคุณตาเตียงปีหนึ่ง
ครับ
ครับแต่ถ้านับตามพศเขาก็จะหกสิบหกครับแต่คุณตาบอกว่ายังไม่ยังไม่เต็ม
ยังไม่เต็ม
ก็หกสิบห้าย่างหกสิบหกเนาะอ่าแล้วคุณตาแทงเขาสองรูเนาะ
ครับ
คุณจะคุณตาจะตีตัวเลขอะไรอีกครับ
ถ้าตีก็สองศูนย์มั้งสองรูก็สองศูนย์
อ๋อตีแบบง่ายๆครับก็คือคุณตาจะตีเอาอายุของคนที่โดนแทงก็คือหกห้ากับหกหกแล้วก็อายุของคุณตาเตียงที่ว่าเลือดติดเต็มตัวตัวเองจะไปล้างก็ไม่ได้ล้างจนตื่นเนาะ
ง่ายๆ ปืน
ก็คือกลัวด้วย
ครับ
ครับ
กลัวคนเห็น
ครับแล้วก็มีสองศูนย์ ใช่ไหมครับสองศูนย์ก็คือแทงเขาสองรูครับแล้วก็เพื่อนมาย้ำแทงอีกสองครั้ง
ครับ ครับ ครับ
ครับก็เลยว่าจะเอาสองศูนย์ ใช่ไหมครับ
ครับ
ครับอ่าแล้วก็พศเกิดเขาก็คือสองห้าศูนย์หนึ่งกับสองห้าศูนย์ศูนย์ ของตาเตียงกับของคนชนตายเนาะ
ครับ
ครับก็มีประมาณนี้ครับท่านผู้ชมครับสำหรับเลขหกก็ให้ระวังเลขเก้าไว้ด้วยเนาะตา
เออเก้า
อันนี้สำคัญมาก
ระวังเก้าด้วย
ครับอันนี้คุณตาเตียงสะดุ้งเลย ก็คือว่า มันเป็นอย่างนั้นมาตลอดเนาะคุณตาครับ
ครับ
อ่าเดี๋ยวถ้าไงเดี๋ยวผมก็ลงให้เนาะคุณตาเนาะ
ครับ
ครับ ครับท่านผู้ชมครับอันนี้ก็คือแนวทางตัวเลขความฝันของคุณตาเตียงเนาะครับ ก็ให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ พิจารณาดูครับถ้าชอบก็แคปหน้าจอเก็บไว้เปรียบเทียบกับเลขของท่านผู้ชมดูเนาะครับก็มีหกห้า หกหกครับอายุของคนที่โดนแทงเนาะครับเสียชีวิตในความฝันนะครับเรื่องจริงยังมีชีวิตอยู่ครับแล้วก็อายุคุณตาเตียงก็คือหกสิบเจ็ดครับแล้วก็สองศูนย์นะครับ อ่าสองห้าศูนย์นี่ก็คือพศเกิดของคุณตาเตียงครับสองห้าศูนย์ศูนย์แต่คุณตาเตียงบอกว่าเอาแค่สองห้าศูนย์ครับแล้วก็ของคนที่โดนแทงก็คือสองห้าศูนย์หนึ่งครับท่านผู้ชมครับแล้วก็ที่ผมวงกลมไว้ให้เลขเก้า ครับก็คือเลขหกระวังเลขเก้าไว้ด้วยเนาะครับถ้าซื้อหกห้าก็ระวังเก้าห้าไว้ด้วยเนาะครับท่านผู้ชมครับก็มีประมาณนี้ครับ สุดท้ายนี้ผมเขยอีสานใต้ก็จะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านครับ คิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนาครับ ทำการงานสิ่งใดก็ขอให้ได้ขอให้ สมดังใจครับแล้วก็ขอให้มีแต่ความสุขทุกๆท่านครับคุณตาครับอวยพรให้ เอฟ ซี นะครับ
ท่านผู้ชมทุกคนจะขอให้โชคดีมีโชคมีลาภที่เลขที่เบอร์ที่ตาบอกไว้ขอให้เข้าให้ร่ำให้รวย ขอให้มีความสุขความเจริญ
สาธุครับคุณตาครับ
สาธุขอให้อยู่มั่นขวัญยืนสาธุ